สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตอนนี้เป็นรอกมือสองครับเป็นของ Shimano นะครับ Shimano Bantam 1000L นะครับ ก็ริ้วรอยนี่ครับตามที่เห็นเลยนะโลโก้ตรงนี้ยังอยู่ครบ ก็ริ้วรอยมีตรงนี้ครับก็มี ถลอกนะจากเจ้าของเดิมครับแล้วก็มีตรงนี้ มีอยู่ 2-3 จุดครับ ก็หมุนด้านหน้ามีเสียงแบบนี้เลยครับ spool เป็นโลหะนะครับ body ก็เป็นนี่ครับเขาเขียนบอกอยู่นะ Alloy Body and Spool ดูริ้วรอยก่อนครับ ก็โดยรวม ถ้า ตรงนี้มีรอยถลอก1 2 3ครับมี3แผลนะ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานครับ ไปขัดออกได้นะได้ไหมต้องลองดูครับ ก็หมุนเดินหน้า แบบนี้ครับ เลื่อนประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกตินะครับ ระบบ free spool ก็ลื่นประมาณนี้ครับ ส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ แน่นครับ ส่วนชุดหัวเกียร์สายก็ นี่ครับหมุนลื่นไม่สะดุดนะ ประมาณนี้ครับก็ใครสนใจตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวหาตลับเมตรมาวัดกัน ได้แล้วครับก็ ความ ประมาณนี้ครับ ความยาว ประมาณนี้ครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ